สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้นำพาทุกท่านมาชมงานหอมแดงกระเทียมดียางชุมน้อย ปี 2568 ครับ ซึ่งการจัดงานเริ่มแล้วนะครับ เริ่มวันที่ 14 ถึง 20 มกราคม 2568 พร้อมกับอากาศหนาวๆ ครับ ผมนำภาพบรรยากาศมุมสูงของสถานที่จัดงาน
ทิ้งหนุ่มคนบ้าน
คือด้านหน้าที่ว่าการอำเภอยางชุมน้อย อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ และบริเวณโดยรอบ ภาพมุมสูงเวลากลางคืน นำมาให้ทุกท่าน FC ทุกท่านได้ชมกันครับ และเรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยวงานหอมแดงกระเทียมดียางชุมน้อย ระหว่างวันที่ 14 ถึง 20 มกราคม 2568 นะครับ
กลัวเขาหลอก แม่บอกน้องก็บ่ฟัง คำเว้าเคยว่า สิบ่ปาถิ่มอ้ายลำพัง บัดนี้เหลือเพียงความหลัง เมื่อมองทางไม่มีแม้เงา เกี่ยวข้าวนาปี วันนี้บ่มีคำแพง ถิ่มอ้ายถิ่มสวนหอมแดง แม่ดอกสะแบงบ้านนา ข้าวราคาตก หอมแดงบ่มีราคา แฟนอ้ายก็มาจากลา วาสนาผู้บ่าวยางชุม สายฝนปล่อยปล่อย อ้ายยังนั่งหงอยจับเจ้า เที่ยวทางเปลี่ยวร้างเส้นเก่า ทุ่งนาเหงาจนเข้าหน้าฝน วิถีบ้านป่า